ดีครับ วันนี้พาเพื่อนมาเก็บมะเขือเทศ วันนี้เราก็จะมี ถัง นะครับ วันนี้เรามีถังแล้วก็มีกรรไกร วันนี้เรามาเก็บมะเขือเทศกันครับ ก็ได้เวลาแล้วเนาะ ได้เวลาเก็บ นะครับ มา ใช้กรรไกรตัดเลยเนาะ นี่ เห็นไหมครับ มะเขือเทศนะครับ นี่ครับ เก็บ เอ่อ เป็นพวงเลยนะฮะ เก็บเป็นพวงเลย นี่ฮะ นะ แต่ละลูกก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะ อันนี้เราก็ ตัดขั้วด้วยเนาะ ใช้ขั้วด้วยนะครับ เขาก็จะ ดูสวยงาม นะ ลูกไหนที่ เขายังพวงไหนที่ยังสุกไม่ไม่ไม่เต็ม ไม่เต็มพวงนะ แล้วก็ ตัดเฉพาะ ตัดเฉพาะขั้ว นะฮะ อย่างนี้ ก็จะดูดูดีเนาะ ดูดีดูสวยงาม โดยโดยส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเรา ถ้าเราเก็บแบบเนี้ย นำมาทั้งขั้วเนี่ยเขาเขาจะอยู่ได้นานกว่านะครับ อยู่ได้นานกว่า สาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีอากาศเข้าไปตรง ตรงขั้วตรงนี้เนาะ นะถ้าถ้าเราเด็ด เด็ดตรงขั้วออก <coughs> มันจะมีอากาศเข้าไปตรงนี้เนาะ มันจะเสียได้ไวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ได้นานกว่านะ นะ <coughs> นี่ครับ เนาะ อย่างนี้ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้ว เราก็เอามา อย่างนี้ก็เก็บไว้เนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้อยู่ได้นาน นะ แต่ถ้าเป็น สุกฉ่ำๆเลยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานเนาะ มันก็จะเสียง่าย อันนี้เราก็ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือถ้าเรา ถ้าเราเด็ดขั้วมันหลุดแล้วเนาะ มัน มันจะมีอากาศเข้าตรงนี้ได้เนาะ ออกซิเจนเนาะ มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่มันเสียได้ ได้ไวขึ้นเนาะ อืม อืม อร่อยดีครับนะ เพราะเราปลูกเองเนาะ ปลูกเอง จะว่าปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีผสมอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ดีกว่าที่เรา อ่า ไปได้จากตลาดเนาะ อันนี้ที่ตัด ที่ ที่ตลาดนี่เขาก็จะมีการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆ อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้นะฮะ แต่ก็มี อ่า ปุ๋ยเคมีอยู่ผสมบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้ด้วยนะ ในอนาคตก็จะเป็น อ่า ปลอดสารเนาะ ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ตอนนี้ยังนะฮะ ตอนนี้ยังมีผสมอยู่นิดหน่อย จะมีรสชาติหวานมากกว่าเปรี้ยวนะครับ หวานมากกว่าเปรี้ยว อร่อยดี อืม เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตของเราเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บต่อนะครับนะ เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวก็เอาไป ทำเป็นน้ำพริกอ่องไว้นะครับ หรือทำเป็นซอสไว้ มันก็จะอยู่ได้นานเนาะนะครับ ทำเป็นซอสก็ทำง่ายๆเลยเนาะ ศึกษาในช่องทางต่างๆได้นะ วิธีการทำซอสทำอะไรพวกนี้เนาะ ซอสมะเขือเทศ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาเก็บมะเขือเทศ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ